เคยสงสัยไหมคะว่าที่เราฟังข้อมูลมา ที่เราฟังวิดีโอที่เราอ่านมาแล้วมีข้อมูลเยอะๆในยุคที่เป็นข้อมูลข่าวสารนี้นะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนเราจะเชื่อได้ แล้วอันไหนเราจะต้องเอามาใช้นะคะ ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องรู้ก่อนว่า ทุกๆข้อมูลที่เราไปได้ยินมาได้เห็นได้อ่านได้ฟังมานะคะ มันเป็นแค่คำแนะนำค่ะคำแนะนำนะคะยังไม่ใช่คำตอบคำตอบของเราคำตอบที่มันเหมาะสมกับเราสถานการณ์ของเรา เราต้องเป็นคนคิดเองค่ะ คิดวิเคราะห์เอาเองว่าอันไหนจะต้องเอามาใช้ เพราะฉะนั้นการที่คนคนหนึ่งให้คำแนะนำอะไรมาเนี่ย มันยังไม่ใช่สิ่งที่ใช่หรือสิ่งที่ไม่ใช่ แต่ตัวเราจะต้องเป็นคนตอบให้ได้ พอเป็นแบบนี้นะคะ มันจะง่าย คือเราไปฟังเอามาได้ เอาคำแนะนำมา เอามาเป็นตัวเลือกในการตัดสิน